นี่แหละพี่จะถ่ายรูปได้
ต้องไปตี
ตั้งแถวเลยลูกตั้งแถวเลยค่ะ ตั้งแถวเลยค่ะไปตั้งแถวเดี๋ยวดิฉันตามพวกคุณไป ขอถ่ายรูปตรงนี้ เดี๋ยวเสร็จกัน
โอ้กับไม่ดี มองตารู้ใจ
ต้องเรียก
ใจพี่ด้วย
ขอบคุณมาก แยมพี่ขอกระเป๋า จะได้ออกไป
นั่นเนี่ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จ้า ครับผม ครับ จ้า ครับ อีชบา ไอ อะไรวะ เอ่อ อัญชัน นะครับ ทุกคนเลย
วันเกิดนะสุขสันต์วันเกิด
ฟังเลยครับ เจ้าของร้านน้ำส้ม
ไป
ครับ
ไปแล้วลูกรวยๆปัง
บ๊ายบาย ขึ้นแล้วค่ะรองเท้าขึ้นรถแล้ว Happy Birthday บาย โอ้ยเฮ้ยเรารักกันอีกแล้ว เราอย่ามารักกัน เอ๊ะ บ๊ายบาย
สุขสันต์วันเกิดนะกัน
อ่าแล้วมาใช้ทิวแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายใช้ทิวเหรอ
แต่เขาจะรู้ว่าคือใครแต่เขาก็ไม่รู้ เหมือนเขาจะรู้
รักก่อนนะ บ๊ายบายบ๊ายบายรักนะคะรักนะคะ
ไปด้วย บาย